สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเรามาพบอีกครั้งกับ Showy หมีจอมขี้เกียจนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับ Tree of Savior Mobile เกี่ยวกับการแนะนำระบบต่างๆในเกมนะครับ ซึ่งเรามาเป็นที่คอนเทนต์ late game ของเราก็คือคอนเทนต์ PVP หรือระบบ Arena นั่นเองนะจ๊ะ ระบบ Arena นะครับจะปลดล็อกหลังจากที่ตัวเราเนี่ยเลเวลเจ็ดสิบขึ้นไปนะครับ ซึ่งก็คือจะต้องจบประมาณ อี พี เจ็ด หรือ อี พี แปด ก่อนนั่นเองนะฮะ พอปลดล็อกมาเนี่ยนะครับ เมนูนี้ก็จะเปิดให้เข้าเล่นได้นั่นเองนะครับ นี่คือเมนู Arena นะครับ นี่ครับ สิ่งที่เราจะต้องตั้งค่าเลยก็คือ Arena เนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวเราหนึ่งตัวนะครับ บวกกับผู้ช่วยสี่ตัวดังนั้นการต่อสู้ก็จะเป็นการต่อสู้แบบ ห้า วี ห้า นั่นเองนะฮะ แล้วก็จะเป็นการควบคุมแบบออโต้ทุกอย่างนะครับ จะไม่มีการกดมืออะไรทั้งนั้นนะครับ จัดทีมจัดตำแหน่งตัวละครให้ดีที่เหลือก็คือ มันก็จะวิ่งเข้าใส่กันแล้วเราก็คอยชมตัวละครมันตีกันแบบออโต้นั่นเองนะครับ อ่ะวิธีการตั้งค่าตัวละครก็เริ่มทันที่ปุ่มนี้เลยนะครับ ที่หน้านี้เราสามารถเซตได้ว่าเราจะให้ตัวละครผู้ช่วยตัวไหนไปช่วยกับเราบ้าง และตรงนี้จะเป็นหน้าเซตของสวมใส่นั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละช่องเนี่ยเราสามารถเซตได้ว่าให้ตัวละครเนี่ยใส่อุปกรณ์ไหนนะฮะ เราสามารถเตรียมอุปกรณ์เอาไว้หลาย ๆ รูปแบบได้ อย่างเช่นบางอุปกรณ์เนี่ยเรา ทำออกมาเพื่อเอาไว้ PVP เท่านั้น ก็สามารถเซตอุปกรณ์เก็บเอาไว้ในนี้ได้นะครับ ด้วยอุปกรณ์ที่เราจะเอามาใช้นั้นจะต้องอยู่ในช่องเก็บของของเรานั่นเองนะครับ ไม่นับที่อยู่ในคลังรวมนะ อ่า ใช่ ไม่นับในคลังรวมนะครับ พอตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็กดตกลงได้เลย หรือถ้าเกิดใครที่เปลี่ยนอุปกรณ์ หรือที่เกียจตั้งค่าเองเนี่ย ให้จิ้มที่ปุ่มนี้เลยครับผม มันจะลอกเลียนแบบอุปกรณ์ที่เราสวมใส่อยู่ณขณะนั้นมาทันที ตรงนี้ให้ระวังไว้ด้วยนะครับ ว่าเวลาที่เรากดย่อยกดอัปเกรดหรือกดขายอุปกรณ์ชิ้นไหนไปเนี่ย ช่องอุปกรณ์ในตัวนี้จะว่าง ซึ่งมันทำให้ตัวละครเราเวลาเราไปลง PVP เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เก่งเท่าที่ควรนะครับ ดังนั้นทุกครั้งที่เราอัปเกรดอุปกรณ์หรือว่ามีการอัปเดตอุปกรณ์ของชิ้นใหม่ใส่ของชิ้นใหม่อะไรแบบนี้ อย่าลืมมาอัปเดตในตรงนี้ด้วย ไม่งั้นเวลาที่เราเป็นตัวละครตัวเราใน PVP เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เก่งนะครับ เพราะว่ามันมันนับว่าเราไม่ใส่ของนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะอัปเดตเรียบร้อยนะครับ ต่อไปสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสต่อไปคือเรื่องของการจัดทีมตำแหน่งการวางตัวละครก็มีผลเยอะด้วยนะครับ สองตัวแรกที่อยู่ด้านบนตรงนี้จะเป็นแถวหน้าสุดนั่นเองที่เราจะเอาไปลง PVP นะครับ ดังนั้นผมก็จะมักจะหยิบเอาไปตัวที่อยากเอาไปเข้าปะทะแบบไวที่สุด อย่างเช่น Inferno Solar ที่จะเป็นตัว ชนของเราถูกไหมครับ ตัวชนตัว damage แถวหน้า แล้วก็ Rogue นะครับเจมม่าที่วิ่งไปด้านหน้าเพื่อวิ่งเข้าไปตุ๋ยด้านหลังอีกฝ่ายให้ไวที่สุด ส่วนตัวด้านหลังของเราก็จะอยู่สองแถวหลังครับก็จะเป็นอามาเลียนะฮะที่จะเป็นตัว damage ระยะไกลของเรา แล้วก็น้องมิโกะนะครับที่จะคอยยืนหลังคอย support แจก buff อะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ ส่วนทางด้านภูตสัตว์เลี้ยงตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน อย่าลืมนะครับว่าภูตสัตว์เลี้ยงตัวแรกเท่านั้นที่จะมี passive lead ให้ก็คือบวกแม่นบวกบล็อกบวกอะไรก็ว่าไปนะครับ บาง passive อาจจะไม่ได้มีผลดีมากนักใน พี วี อี มันอาจจะเก่งมากใน พี วี พี ก็ได้อย่างเช่น บวกค่าหลบหลีกบวกค่าบล็อกอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ อย่างเช่นว่าตอนนี้นะครับผมก็อยากได้น้องซานต้ามายืนหนึ่งแล้ว เพราะว่าน้องซานต้าเนี่ยบวกบล็อกทำให้ทีมผมถึกขึ้น แล้วก็ตามด้วย เอ่อเอาซอล่าไปวางไว้เป็นตัวที่สองเพื่อให้มัน stun ถูกไหมครับ เวลาตัวละครมัน auto ใช้ skill นะครับ ให้จำเอาไว้เลยว่าตัวผู้ช่วยจะใช้ skill เรียงเลยนะครับ จากบนลงล่าง ก็คือพอ skill มันพร้อมใช้ปุ๊บ มันจะใช้ตัวข้างบนก่อนแน่นอน ตามด้วยตัวข้างล่าง ตามลงมาเป็นตามลำดับเลยนะครับ อย่างนี้แปลว่าตัวที่สามของผมเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเกตติก็ได้ ผมเลยเลือกเอาตัวที่มาค้ำทีมแทนอย่างเช่นเทพน้ำผึ้งอะไรแบบนี้เป็นต้น ซึ่งเทพน้ำผึ้งเนี่ยมันก็ฮิวแรงอยู่แล้ว โดยที่ไม่ได้สนดาว แล้วส่วนใหญ่เนี่ย fight จะจบก่อนที่เทพน้ำผึ้ง cooldown จะใช้รอบที่สองอยู่แล้ว ดังนั้นเทพน้ำผึ้งหนึ่งดาวเลยเป็นอะไรที่ดีมากๆในการเป็นทีมบุกหรือทีมรับที่ พี วี พี นะครับ อ่า ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ และที่ปุ่มด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นการอัปเดตทีมตั้งรับของเรานั่นเองว่าให้มันเป็นเหมือนกับทีมบุกเลยไหมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ไม่งั้นเราสามารถเซตทีมตั้งรับแบบแยกของเราได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนคลาสสักครู่นะครับ เพราะว่าผมไม่อยากเอาเอเรไป พี วี พี เท่าไหร่ มันไม่ถึก นะฮะ อ่ะผมเอาเมนน้ำแข็งมา พี วี พี ดีกว่าครับ อ่ะนี่นะฮะ เปลี่ยนคลาสเรียบร้อยแล้วก็ไปดูกันที่หน้าเอ่อต่อสู้กันเลยดีกว่าครับ เราจะมีสิทธิ์ตีบ้านอื่นได้เนี่ยสูงสุด ห้า ครั้งต่อวัน ไม่สามารถเพิ่มได้ในทุกกรณีนะครับ หรือที่เรียกกันว่า ห้า ดาบนั่นเองนะฮะถ้าเกิดใครติดติดปากคำนี้มาจาก พี วี พี เกมอื่นนะครับ บุกตีคนอื่นได้ ห้า บ้านนั่นเองนะครับ โดยเวลาที่เรากดเนี่ยทุกๆหนึ่งดาบเนี่ยจะมีสุ่มบ้านขึ้นมาให้ตีทั้งสิ้น ห้ารายชื่อแบบนี้เลยนะครับ โดยที่ลำดับด้านบนก็จะเป็นตัวบอกว่าอีกฝ่ายเนี่ยอยู่ที่อันดับที่ไหนในในการต่อสู้ตอนนั้นนะครับ ยิ่งอยู่ด้านซ้ายแปลว่าบ้านนั้นยิ่งเก่งนั่นเองนะครับ ส่วนที่ยิ่งอยู่ด้านขวาก็แปลว่ามียิ่งมีโอกาสชนะได้เยอะนะครับ แปลว่าถ้าเกิดเราอยากตีให้ได้แต้มสูงๆเนี่ยก็คือควรจะเลือกตีบ้านซ้ายนะครับ เพราะว่าเก่งกว่าอันดับสูงกว่าเรา ถ้าเราชนะได้เนี่ยก็จะได้แต้มเยอะกว่านั่นเอง แต่ถ้าเกิดเราสุ่มๆมาเนี่ยโอ้โหดูตึงทุกบ้านเลยไม่รู้จะตีบ้านไหนดี ก็สามารถจ่าย silver เพื่อให้มันสุ่มบ้านใหม่ได้นั่นเองนะครับ บางทีกดหนึ่งทีอาจจะไม่ติดก็กดซ้ำๆย้ำๆสัก สองถึงสาม รอบได้นั่นเองนะฮะ อย่างอันนี้ผมประเมินแล้วว่าบ้านซ้ายนี้ผมน่าจะตีได้แน่ๆ ผมก็จิ้มไปเลยครับ ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกอีกนะครับว่าตีไปเลยใช้หนึ่งดาบหรือว่าทดลองตีนะครับจ่าย silver เพื่อจำลองสถานการณ์ในการ PVP ว่าเออแพ้ชนะมันจะไม่นับนะครับต่อให้ชนะเราก็ไม่ได้แต้มแพ้ก็ไม่เสียแต้มคือตีเล่นๆนะไอ้สิไอ้จ่ายตังค์เนี่ยตรงเนี้ยก็คือตีแบบเล่นๆนะครับว่าเราตีชนะไหวหรือเปล่าอะไรแบบนี้เอาไว้ทดลองได้นะครับ ทั้งนี้บอกก่อนนะครับว่าตีเล่นๆตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ลำดับตรงนี้ทั้งหมดจะ reset ทันทีเป็นชุดใหม่เลยนะฮะดังนั้นตรงนี้เราเอาไว้ใช้ประเมินทีมตัวเองได้ครับว่าเก่งประมาณไหนนะฮะ แล้วก็มันเอาไว้ใช้วัดความมั่นใจของเราได้ด้วยครับว่าถ้าคุณมั่นใจว่าตีไหวจริงๆครับกดดาบตีไปเลยแต่ถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจก็จ่ายตังค์ลองตีดูก่อนได้อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะอย่างบ้านนี้นะครับเลเวลเก้าสิบห้าใกล้เคียงกับผมนะฮะแล้วก็ตัวผู้ช่วยของเขาเนี่ยเลเวลประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ ซึ่งตัวที่ดูจะเก่งที่สุดของเขาก็จะมีแค่วาคาลีนนะครับเขาเล่นหมอกาเขามีวาคาลีนแต่เขาขาดตัวแท้ง ในขณะกลับกันนะครับเขามีเอียนเจ็ดดาวที่ตัวนี้จะเป็นตัวล้วงแถวหลังของเรานั่นเองดังนั้นพอผมประเมินแล้วเนี่ยถ้าเกิดตัวที่เก่งที่สุดในแถวของผมคืออินฟอร์โนถูกไหมอินฟอร์โนของผมเนี่ยเข้าไปแล้วอีกฝ่ายน่าจะแก้ไม่ได้ดังนั้นผมก็น่าจะตีบ้านนี้แหละครับผมเดี๋ยวมาชมกันครับว่าผมจะชนะบ้านนี้ไหมมาชมกันครับ meta ตัวละครใน PVP ก็จะไม่เหมือนกับ PVE แน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราไปพูดถึงตรงนี้กันในส่วนหลังๆนะครับ อ่ะนี่นะครับเราจะกลายเป็นน้องโปโปไลออนที่เราสามารถเคลื่อนที่ไปมาเพื่อดูสถานการณ์ได้นะฮะที่เหลือตัวละครก็จะต่อสู้กันแบบ auto นั่นเองเรียบร้อยครับอีกฝ่ายหายไปแล้วสองตัวสามตัว อืม เปิดตัวได้ดี เนี่ยครับน้องวาคาลินถึกมากแล้วก็มีแช่แข็งด้วยโชคดีที่แผงหน้าเราโดนอินเฟอร์โนเคลียร์ไปไวมากนะครับน้องเลยยังไม่เป็นปัญหาให้กับเราเท่าไหร่ เรียบร้อยครับชนะแล้ว เนี่ยนะครับพอชนะอันดับก็จะแจ้งว่าเราเลื่อนขึ้นไปอันดับที่เท่าไหร่นะครับแต้ม PVP ที่ได้แล้วก็รางวัลที่ได้ด้วยของรางวัลที่ได้ส่วนใหญ่จะเป็นเสกเหล็กครับผมแล้วก็หินรีออฟนั่นเองนะฮะ อย่าลืมนะครับเราตีได้แค่ห้าดาบต่อวันนะครับชนะหรือแพ้ก็ห้าดาบเท่านั้นนะฮะ ส่วนทางด้านการกันบ้านเนี่ยถ้าเกิดเรากันบ้านแล้วแพ้เราก็จะเสียแต้มด้วยเช่นกันนะครับตรงนี้ก็ระวังด้วยนะฮะแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็เอ่อการที่บังคับทุกคนตีได้ห้าดาบต่อวันเนี่ยก็ทำให้ไม่ค่อยเกิดเหตุการณ์ที่มาตีแบบช่วงเวลาก่อนที่มันจะ reset ต่อวันไม่ค่อยเจอเหตุการณ์นี้เท่าไหร่นะครับถ้าเกิดใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ในเกม Arena หลายๆเกมก็เกมนี้น่าจะไม่ค่อยมีนะอาจจะมีสำหรับบางคนแต่ก็ไม่ได้ช่วยให้ได้อันดับที่ดีแบบ top สิบอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะครับ อ่ะผมตีอีกหนึ่งดาบนะครับ รอบนี้ผมโอ้โห บ้านซ้ายนะฮะอินฟโนเวลเก้าสิบเอียนเก้าสิบอมาเรียเก้าเอ็ดดาวแปด แล้วก็มิโกะเวลแปดเก้าดาวแปดครับ อันเนี้ยบ้านนี้ผมคิดหนักครับโอกาสชนะผมคือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือผมน่าจะแพ้ อันเนี้ยผมสามารถจ่ายตังค์เพื่อทดลองตีดูก่อนได้นะครับว่าไม่สนแพ้ชนะนะฮะอ่ะผมกดให้ดูหนึ่งรอบนะครับว่าการจ่ายตังค์ตีเนี่ย มัน safe แบบไหนครับ เราสามารถดู ทดลองได้ครับว่าทีมเราแข็งแกร่งประมาณไหนโดยที่ไม่ต้องเสียดาบนั่นเองนะฮะ เรียกอีกแบบหนึ่งว่าการโจมตีแบบกระชับมิตรก็ได้นะครับ อืมอืมอืม โอ้โหพิษแรงมาก ตัวผมละลายไปแล้วท่านผู้ชม อ่า โลกตายไปแล้วนะฮะแล้วก็โอ้ฝั่งเขามีเมจครับอินโฟโนตายไปแล้วโอเค เนี่ยครับเห็นไหม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอันดับอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเราจ่ายตังตีเป็นการทดลองตีเฉยๆไม่ได้ตีจริงๆนั่นเองนะครับ ลำดับการใช้ skill ของตัวผู้สัตว์เลี้ยงค่อนข้างจะมีผลนะครับถ้าเกิดบ้านเขาเป็นบ้านที่ด้านหน้าแน่นๆเนี่ยผมอาจจะสลับซอร่ามายืนหนึ่งก็ได้นะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถแก้ทีมแบบเอ่อรวดเร็วได้นะครับโดยใช้วิธีจิ้มที่ปุ่มนี้ตรงนี้จะทำให้เราสามารถจัดหรือเปลี่ยนตัวละครในทีมเปลี่ยนลำดับได้ตามสถานการณ์ทันทีโดยที่ไม่ต้องย้อนกลับไปหน้าแรกคือเราสามารถกดมาที่บ้านของศัตรูแบบนี้เลยจากนั้นก็แก้ทีมที่ตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าอยากจะทำแต่อย่างบ้านนี้เนี่ยเลเวลเขาแค่แปดสิบแปดเท่านั้นดังนั้นบ้านนี้ผมน่าจะชนะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไหนๆก็เข้ามาในโหมดนี้แล้วก็คือตีให้ครบห้าดาบไปเลยนะ เหม็นน้ำแข็งมันเก่งตรงนี้ครับคือมันมีแช่แข็งมันมีหน่วงความเร็วศัตรูและถ้าเกิดศัตรูมาแบบแถวหน้าล้วงเราเยอะๆเราสามารถจับมันกลิ้งในบอลหิมะก็ได้เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายได้เล่นนะครับ อย่างหนึ่งที่หลายๆท่านจะสังเกตแล้วก็คือความที่ว่าตัวละครเราเนี่ยมี skill ที่เยอะกว่าได้อัปเกรดเยอะกว่าดังนั้นต่อให้เรามีผู้ช่วยสี่คนก็ตามแต่ครับแต่ทีมไหนก็ตามครับที่ตัวละครหลักเราตายก่อนโอกาสที่แพ้จะสูงมาก ดังนั้นทำยังไงก็ได้ครับให้เลือกผู้ช่วยมาเพื่อ support ตัวเราให้ได้เยอะที่สุดให้ตัวเราลบอีกทีหลังอีกฝ่ายได้จะดีมากๆเลยนะฮะเพราะว่า ถึงตัวผู้ช่วยเนี่ยจะ damage แรงกว่าเราก็จริงครับแต่ว่าตัวเราเนี่ยสร้างประโยชน์ให้กับ fight ได้ดีกว่าตัวผู้ช่วยหนึ่งตัวนะฮะดังนั้นถ้าเกิดตัวเราล้มไปก่อนเนี่ยโอกาสแพ้จะสูงมากๆเลยนั่นเองนะครับ ดังนั้นการเลือกคลาสที่ damage แรงอาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับ PVP อย่างเช่น mage ไฟหรือเอเลอย่างเงี้ย มันอาจจะ damage แรงมากก็จริงครับ แต่ถ้าเกิดเราโดนห้าตัวห้าตัวอีกฝ่ายถมเข้ามาก่อนแล้วเราตายเนี่ย มันก็ไม่ได้ skill อยู่ นะครับ ดังนั้นเวลาเรา PVP พยายามเลือกคลาสที่ทำให้เรายืนนานที่สุด เอาตัวรอดได้นานที่สุด ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆครับ จะเห็นว่า top top PVP ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลาสที่เอาตัวรอดดีทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Cleric เองหรือจะเป็น mage น้ำแข็งก็ตามแต่ หรือถ้าอย่างของ Scout ก็จะเป็นแอสนะครับ ที่ล้วงได้แล้วก็มีหลบนะครับ อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะฮะ โอเค ขอตีต่อเลยนะครับดับ โอ้โห เนี่ยแหละฮะ ดูเลยครับ เลเวลหนึ่งร้อยทุกบ้านเลย อันนี้ผมอาจจะต้องกดรีสักหนึ่ง ครับ อ่า รีมาเจอบ้านนี้ครับ เลเวลเก้าสิบห้า เลเวลเขาใกล้เรานะครับ แต่ผู้ช่วยเขาเลเวล เอ่อ ก็ใกล้ๆเราเหมือนกับเรานะครับ แต่ทีนี้เนี่ยบ้านเขาเป็นตัวระยะใกล้สามตัวนะฮะ มีมาเรีย มีอินฟาโน แล้วก็มีโลกด้วย โลกจะมาล้วงแถวหลังเราแน่นอน อันนี้ผมจะต้องสลับซอล่าขึ้นไปตัวแรกเลยนะครับ เพื่อ stun ขั้นเกมให้ไวที่สุด จากนั้นความที่ว่าเขาถึกนะครับ เขามีมาเรียดาวเยอะทีมถึก ดังนั้นผมต้องเอา damage สู้ไปเลย เปลี่ยนเป็นเกติเลยครับ แบบนี้นะฮะ มาดูกันว่าการเตรียมตัวของผมเนี่ยจะทำให้ผมชนะเขาได้หรือเปล่า โอกาสชนะอันนี้ก็แค่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ตรงนี้ต้องขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆเลยว่า ตัว mage น้ำแข็งผมจะแช่โลกติดไหม ถ้าแช่โลกไม่ติดแล้วโลกล้วงหลังผมได้เนี่ยก็น่าจะแพ้นะครับ โอ้แช่ไม่ติดครับ โลเข้าหลังมาแล้ว โอ้ยโอเคโลกโดนจับกลิ้งโลกโดนจับกลิ้ง อืม สวย เนี่ยครับ แถวหน้าเขาหนามากนะเห็นไหม เนี่ยครับคือขนาดเราจัดทุกอย่างไปแอนตี้แถวหน้าเขาเนี่ยด้านหน้าเขายังไม่ตายเลยครับ ตอนนี้ก็ต้องวัดกันแล้วครับว่าทีมไหนเอ่อยืนนานกว่านะฮะ ตอนตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยคืออินฟาโนทีมผมเลือดยังเยอะกว่าอยู่แล้วก็อามาเรียผมยังไม่ตายนะครับ แต่จุดเปลี่ยนก็คือน้องวาคารีเนี่ยน้องตีฟรีเลยครับไม่มีใครไปหา โอ้ยแล้วผมเพิ่งเห็นอินฟาโนเขาดาวเจ็ดโอ้โหโอ้โห โอ้โหนี่เหรอพลังวาคารีดาวเจ็ดโอ้โหเรียบร้อยครับ เวลเขาน้อยกว่าฮะแต่ demigod เขาดาวเยอะกว่า <laughs> เรียบร้อยครับ ไม่มีใครไปเคลียร์น้องวาคารีนเลย อืม แพ้นะ แต่แพ้แบบได้ลุ้นแบบนี้กำลังสนุก ลืมเช็คครับว่า Inferno เขาดาวเยอะ โอ้โห มาสะดุ้งสุดตัวตอนที่เห็น Inferno หมุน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 ใส่ โอ้โห เลือดไหลเป็นน้ำเลยนะ ขนาดต่างกันห้าเวล ดังนั้นการปั้นตัวละครก็มีผลนะครับ พวก ยู อาร์ ดาวเยอะๆ มันจะเห็นผลใน PVP ตอนนี้แหละนะฮะ ถ้าเกิดคุณอยากติด top การมีตัวดีๆ มันก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ อ่า อันนี้บ้านเพื่อนผมครับ แน่นอนครับว่าเราต้องตีกันสักหน่อย ไปลุย คำแนะนำก็คือให้พยายามจำเอาไว้นะครับว่าเราเปลี่ยนอุปกรณ์ตอนเลเวลไหนบ้าง อย่างเช่นเราจำได้ว่าเราเปลี่ยนอาวุธตอนเลเวลเจ็ดสิบห้า เราเปลี่ยนชุดตอนเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับ ดังนั้นขอบเขตความแตกต่างระหว่างหนึ่งเลเวลอย่างเช่นเจ็ดสิบสี่กับเจ็ดสิบห้าเนี่ยอาจจะหมายถึงของที่ต่างกันหนึ่งระดับเลยก็ได้นะครับ ให้ระวังตรงจุดจุดนี้ไว้ด้วยเวลาที่เราจะตีบ้านที่เลเวลสูงกว่าตัวเองนะครับ เพราะว่าอาจจะต่างกันแค่หนึ่งเลเวลนะ แต่ว่าของอาจจะต่างกันคนละอย่างเลยก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะทำให้ตีแพ้นั่นเอง <laughs> นะจ๊ะ โอเค ดาบสุดท้ายแล้วนะครับ เก้าสิบเจ็ด นะ บ้านนี้ Inferno ดาวห้า ไดซุเกะดาวหก อมาเรียดาวห้า โลกดาวเจ็ด ตัวที่น่ากลัวที่สุดคือโลกครับ แต่เขาเล่นสายมัว ดังนั้นผมเอ่อผมน่าจะเอาซอร่าขึ้นมาตัวแรกถูกแล้ว เดี๋ยวมาชมกันครับว่าจะกดตัวหลักเขาลงไหมนะฮะ ตัวหลักเขาแรงมากนะครับในสายหมวกเนี่ย ถ้าเกิดเขาได้ใส่หมวกเมื่อไหร่เราจะแพ้นะครับ แล้วเขามีเมดด้วยแปลว่าเขามีสองชีวิตนะ มาลุ้นกันครับ บ้านนี้โอกาสตีเยอะ เยอะที่สุดแล้วในบรรดาห้า ห้ารายชื่อนั้น ถ้าตีผ่านน่าจะจบ top ยี่สิบอยู่นะ มาลุย แช่ โอ้แช่ไม่ติด แต่เขาไปแล้วครึ่งหลอดครับ เอ้ยเดี๋ยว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 อินฟาโนเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห เรียบร้อยครับ อินฟาโนผมโดนเขาโขกหายไปเลย แรงมาก เนี่ย แรงมากครับ โขกหนึ่งทีเลือดหายไปเป็นข้อ <laughs> ต้องยอมเขาจริงๆ อ่ะ ก็จบไปนะครับสำหรับห้าดาบจบที่อันดับยี่สิบเจ็ดนะ ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะครับ ตรงๆคือโลกผมยังดาวห้าด้วยแหละ ยังไม่จัดจ้านพอ ถ้าเกิดโลกผมดาวเจ็ดแล้วก็ปั้นเลเวลเยอะกว่านี้ก็น่าจะทำผลงานได้ดีกว่านี้แน่นอนครับ ส่วนทางด้าน meta PVP นะครับ ก็จะเป็นสองสไตล์เป็นหลักก็คือ ไปทางล้วงหรือไปทางถึกนะครับ ตรงนี้เนี่ยความที่ว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นยังจะไม่มีทีมสไตล์ damage หมู่มาเยอะเท่าไหร่นะครับ ตัว damage หมู่ตอนนี้จะมีแค่วาคารินตัวเดียว แต่ว่าวาคารินถ้าดาวต่ำกว่าห้าเนี่ยจะไม่นับเป็นตัว damage จะนับเป็นตัวป่วนมากกว่า เน้นแช่แข็งตอดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดน้องแปลงร่างได้นี่คนละเรื่องนะ <laughs> ดังนั้นอย่างที่เห็นเลยครับว่า meta PVP ส่วนใหญ่เนี่ยตัวยืนหลักๆจะเป็น Inferno แน่นอนนะครับ ถ้าได้ทั้ง damage ได้ทั้งยืนค้ำเลย เพราะว่าตัวมันถึก damage วงกว้างนะครับ โดดทีปื๊บหายไปเลยทั้งทั้งทีมนะตอดเลือดได้เยอะครับ ที่เหลือก็คือจะเป็นตัว follow up ดีๆ อย่างเช่นโลกนะครับโลกเนี่ยถ้าเกิดปาดถึงแถวหลังได้ตัวข้างหลังเขาจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เพราะว่ามันตัวบางพอที่จะโดนโลกปาดทีสองสามทีนี่คือหาย ยิ่งถ้าเกิดปาดติดคลีครับทีเดียวอาจจะหมดหลอดไปเลยนะครับ ทางนี้อยู่ที่การทำของนะครับ ออฟแหวนเนี่ยสำคัญมากสำหรับการเล่นโลกนะฮะ ส่วนแถวหลังครับ ด้านหลังของเราเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับตัวหลักของเรา ถ้าตัวหลักเราเป็นนักดาบครับ พยายามเลือกแถวหลังที่เป็นตัวค้ำหรือตัว sup มาช่วย เพราะว่าเราต้องไป damage อยู่แถวหน้า เราต้องเลี่ยงกับการโดน damage ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าตัว damage เราเนี่ยเป็นเอ่อตัวหลักเราเป็น mage เป็นธนูอย่างเงี้ย พยายามเลือกแถวหน้ามันเยอะๆครับ เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายมาถึงเรานะครับ เราจะได้หนีไปต่อได้ง่าย ๆ อย่างของผมเนี่ยเป็น mage น้ำแข็งคือมันกลางๆไงคือ เราชนก็ได้นะครับ เราเป็นตัวป่วนนะฮะ เอาตัวเพื่อนไปทำ damage กว่า เนี่ยครับ ที่หนึ่งของเขาก็เป็น mage น้ำแข็งนะครับ ทีมเขาก็จะเนี่ยโลกนะครับ ดาวเต็มวาเคลีนดาวเต็มนะครับอินฟอโนดาวเต็มเอียนดาวเต็มนะฮะเอียนนี้ก็เป็นตัวมาใหม่ของเซิร์ฟญี่ปุ่นที่เป็นสายล้วงใน PVP ที่ดีมากนะครับทำ damage ได้แล้วก็ล้วงดีนั่นเองนะฮะเอาไว้ใช้ล้วงอมาเรียนะครับ สังเกตว่าตัว top ที่เขาใช้เนี่ยก็คือจะมีไม่ว่าเลือกเอาครับอมาเรียหรือว่าเอียน อย่างของผมเนี่ยไม่ใช้เอียนแน่นอนเพราะว่าผมไม่เปิดเอียน ก็หวังว่าจะ freeze เอา freeze เอียนติดอะถ้า freeze เอียนไม่ติดนี่หลังแตกหมดแน่นอน <laughs> พี่แกพุ่งมาทีนี่สะดุ้งเลย <laughs> ของรางวัลจาก PVP เป็นอะไรนะครับ หลายคนสงสัยเพราะว่าเห็นผมสาธยายมานะครับ ก็รางวัลที่เด่นที่สุดของ PVP คือเหรียญ diamond นะครับ เนี่ยสัปดาห์ละ สิบถึงยี่สิบ diamond ถ้าเกิดติด top สิบนี่จะได้ประมาณ ห้าสิบ diamond เลย ซึ่งตรงนี้ก็จะเอาไว้ซื้อขายของในตลาดนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะได้ก็จะเป็นกล่องสุ่มของรางวัลที่มีโอกาสเยอะมากที่จะได้เป็น costume นะครับ อย่างอันเนี้ย costume ชิ้นนี้คือ costume ที่ได้จาก PVP นะครับ ติด top ห้าสิบถึงจะมีโอกาสกดกล่องสุ่มได้นะ หรือมันขยายไป top ร้อยแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ยิ่งติด top ได้เยอะเนี่ยก็ยิ่งกล่องสุ่มได้ costume เยอะขึ้น ซึ่งถ้าเกิด costume ที่เราไม่ใช้เนี่ยเราก็สามารถเอาไปย่อยเป็นเหรียญรีไซเคิลเพื่อเอาไปซื้อ costume ชิ้นอื่นได้นั่นเองนะครับผม เท่านี้นะฮะสำหรับเรา arena ไม่น่ามีอะไรมากมายนะครับ ก็ ปั้นตัวละครเอาไว้แล้วก็อย่าลืมเอามาลง arena เพื่อเก็บของเพิ่มเติมเอางี้แล้วกันนะครับ มันไม่จำเป็นต้องโฟกัสมาก แต่ถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์แนว PVP นี่คือคอนเทนต์ PVP เพียงหนึ่งเดียวของเกมนี้นะตอนนี้นะครับ อนาคตมีอัปเดตเพิ่มขึ้นมาแน่นอน แต่ว่าอัปเดตตอนไหนอันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ ท่านไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีจ้า